ตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณปุ๊กได้เป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณปุ๊ก
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณปุ๊กตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อยู่ อยุธยาค่ะ
อยู่ที่อยุธยาหนาวไหมครับที่นู่น
ไม่ค่อยค่ะอากาศก็เรื่อยๆกำลังดีค่ะ
ไม่ค่อย กำลังเย็นๆแล้วเนาะ
ค่ะ
คุณปุ๊กนี่เคยคุยกับผมแล้วหรือยังครับ
ไม่เคยค่ะแต่ฟังตลอดเลย
แล้วส่วนมากจะเป็นการฟังสดหรือว่าย้อนหลัง
ฟังสดค่ะถ้าตอนอยู่คนเดียวเนี่ยจะเป็นฟังย้อนหลังค่ะแต่ว่าช่วงหลังๆอันนี้จะเป็นฟังสด
ฟังสดด้วยใช่ไหม แต่ตอนนี้ไม่ได้เปิดหน้าจอสดอยู่ใช่ไหม
เปิดอยู่อีกเครื่องนึงค่ะอยู่ในบ้านแฟนฟังอยู่
อ๋อโอเคแต่ตัวของคุณปุ๊กไม่ต้องดูหน้าจอสดไม่ต้องดูคอมเมนต์นะเดี๋ยวจะเสียสมาธิ
ค่ะ
โอเคมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับย้อนกลับไปเมื่อ8 ปีที่ผ่านมาเหตุการณ์นี้ เสียงรถซิ่งวิ่งผ่าน <laughs> เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นกับแฟนของคุณปุ๊กเอง
ใช่ค่ะ
อ่ะค่อยๆลำดับเรื่องค่อยๆเล่าให้พวกเราฟังคุณปุ๊กเกิดอะไรขึ้น
ก็อันนี้ย้อนไปว่าแบบปีเดียวนะคะก็คือว่าปุ๊กเนี่ยได้ อยู่กับแฟนคนนึงก็คือไปกลับระหว่างอยุธยากับรังสิต
ครับ
แล้วก่อนเกิดเรื่องอะค่ะเพิ่งกลับมาจากรังสิต แล้วทีนี้ก็คือไปอยู่บ้านเพื่อนปุ๊กแต่ว่าพ่อแม่ของเพื่อนปุ๊กเนี่ยไม่รู้ว่าปุ๊กกับผู้ชายคนนี้เป็นแฟนกัน
ครับ
เขาคิดว่าเป็นพี่น้องกันเพราะปุ๊กบอกเขาแบบนั้น แล้วพอวันที่เกิดเรื่องค่ะเรามาอยู่ที่เนี่ยได้ประมาณ2 วันแล้วก็เกิดเรื่องขึ้นเพราะว่าแฟนปุ๊กเนี่ยเขาไม่ใช่คนพื้นที่ แต่ว่าด้วยความที่ว่าบ้านเขาที่อยุธยากับบ้านปุ๊กเนี่ยไม่ได้ไกลกันเขาก็เลยขับรถไปบ้านเขาเอง
ครับ
โดยที่ปุ๊กไม่ได้ไปด้วย แล้ว พอทีเนี้ยค่ะด้วยความที่ว่าเขาไม่ชินพื้นที่แล้วเขาเป็นคนที่นิสัยคือติดจะชอบถ่มน้ำลายค่ะ เขาก็ดันไปถ่มน้ำลายลงพื้นแต่ตรงที่เขาถ่มอะค่ะ มันไปโดนศาล
ฮะ อ่า
ไปถ่มน้ำลายลงศาลแล้วเขาไม่รู้ว่าตรงนั้นมันมีศาล
อ่า ครับ
พอเลยจากศาลไปหน่อยอะค่ะรถเขาเสียหลัก ลงข้าง ล้มแล้วก็โดนสิบล้อเหยียบ
อุ้ย คือหลังจากที่ถ่มน้ำลายไปเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะ
ใช่ค่ะห่างจากศาลน่ะไม่ถึง50 เมตรด้วยซ้ำ
แล้วก็โดนสิบล้อเหยียบโทษนะฮะตอนนั้น เป็นยังไงบ้าง
ก็อาการ50-50ค่ะแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แล้วเหตุการณ์ที่บอกว่าเขาไปถ่มน้ำลายรถศาลอันนั้นน่ะเรารู้ได้ยังไงว่าเขาไปถ่มน้ำลายรถศาล
เรารู้หลังจากที่เขาเสียแล้วแล้วปุ๊กกับเพื่อนปุ๊กเนี่ยข้องใจว่าล้มได้ยังไง ทำไมถึงล้มเราก็เลยย้อนไปตรงที่เขาล้มย้อนไปตรงที่เขาเสียชีวิตเราถามพวกหน่วยกู้ภัยที่มารับเราค่ะว่าพี่แบบพี่ไปเจอเขาตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกมา ปุ๊กกับเพื่อนก็เลยขับรถไปตรงนั้นเลยไปดูแล้วก็เลือกไปเวลาที่ใกล้เคียงกับเวลาที่เขาเสียเพราะว่า ได้ยิน หลายๆคนพูดกันว่าถ้าอยากเจอเนี่ยให้ไปเวลาที่เขาเสียแล้วจะได้เห็นเขาทำพฤติกรรมนั้นถ้าเขายังไม่ถึงฆาต
อ่า อ่า อ่า
ก็เลยเลือกที่จะไปเวลาใกล้เคียงแต่พอขับรถเลยไปอะค่ะ
ครับ
เพื่อนปุ๊กก็ชี้บอกว่ามึงมีศาล
อ่า
ก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันห่างกันนิดเดียวเองก็เลยมันนึกย้อนว่าเออคงใช่แหละ เพราะระหว่างที่เราอยู่กับเขาเขาจะมีพฤติกรรมนี้ตลอด
อ๋อคือไม่ได้รู้ข้อมูลนี้จากปากคนที่เจ็บก่อนที่จะเสียชีวิตแต่เป็นการคาดคะเนเอาเองจากพฤติกรรม
ไม่ค่ะเพราะว่า ใช่ค่ะเพราะว่าเส้นทางนั้นน่ะจะไม่ค่อยจะมีแต่10
อืม
ล้อจะมีแต่18 ล้อ10 ล้ออะไรเงี้ยค่ะเพราะมันเป็นเขตโรงงาน
อ่า อ่าคือเดี๋ยวนะหมายถึงว่าเรารู้จากพฤติกรรมของเขาว่าอ๋อเขาน่าจะไปถ่มน้ำลายรถสารแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะเล่าไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องตรงนี้
ค่ะก็คือตอนแรกเนี่ยปุ๊กอะไม่ทราบ
อืมอืม ครับ
แต่ว่าวันนั้นนะคะปุ๊กอะตอนเช้าเนี่ยปุ๊กฝันถึงเขา
อ่า
เขาออกไปจากบ้านเนี่ยประมาณ8 โมง
อ่า
แล้วปุ๊กก็มาฝันอีกทีนึงเนี่ย จะเที่ยงแล้วว่า
อืม
เขามาปลุกให้ปุ๊กเนี่ยทำกับข้าวให้กินหน่อยเขาหิว
ครับ
แล้วพอปุ๊กตื่นมาเนี่ยปุ๊กก็ไม่เจอเขาแต่เจอพวกพี่กู้ภัยแทน
อ่า อ่า
ว่ามาถามหาผู้ชายคนนี้ค่ะว่า รู้จักไหมใช่แฟนน้องหรือเปล่านี่ค่ะปุ๊กว่าใช่ค่ะ
ครับ
เขาก็เลยว่าตอนนี้อาการ50-50อยู่โรงพยาบาลนะ
อ่า
พี่มารับเขาบอกว่าให้พี่มารับ
อ่า
แล้วพอปุ๊กไปค่ะระหว่างทางอีกครึ่งทางอะพี่จะถึงโรงพยาบาลแล้ว
ครับ
ทางโรงพยาบาลก็โทรมาบอกว่าเขาเสียแล้ว
อืม
ด้วยสาเหตุที่ว่าเขาทนพิษบาดแผลไม่ไหว
อืม
ก็วันแรกก็คือจบไปก็ไม่มีอะไรก็เจอแค่ในฝัน
ครับ
พอวันที่สองปุ๊กจะไปงานศพเขาก็คือไปกับเพื่อนปุ๊กแล้วก็แฟนของเพื่อนปุ๊ก
อ่า
เพื่อนปุ๊กเนี่ยชื่อนัทค่ะเป็นผู้หญิง
ครับ
แล้วก็แฟนเพื่อนปุ๊ก ไปกันมอเตอร์ไซค์2 คัน3 คนแต่ในขณะที่ขับรถไปเนี่ยไปไม่ได้เพราะว่าฝนตกหนักมาก
อืมอืม ครับ
ไปได้ครึ่งทางแล้วก็ต้องแวะ แล้วปุ๊กอะไม่รู้ว่าเพราะอะไร ก็เลยพูดขึ้นมาว่า เธอไม่อยากให้เราไปงานใช่ไหม
อืม
เราขอไปได้ไหม งานบวชเธอเราก็ไม่ได้ไปเราขอไปสักงานเธออย่างน้อยเอาของเธอไปคืนแม่ก็ยังดี
อืม ครับ
ขอนะก็เราก็พูดแค่นี้ค่ะแล้วสักแป๊บหนึ่งฝนก็เริ่มซาลงซาลงจนเราแบบไปได้
อืมอืม ครับ
แล้วพอไปถึงงานก็คุยกับแม่อะไรเงี้ยค่ะเราก็ขอโทษแม่ที่แบบว่าเราดูลูกชายเขาไม่ดี
อืม
ก็ พอกลับมาก็ มีได้กลิ่นธูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะเจอแบบเนี้ยค่ะทุกวัน
ครับ
ได้กลิ่นธูปบ้างได้กลิ่นเน่าบ้าง
อ่า
ได้ยินเสียงเรียกชื่อบ้าง
ครับ
แล้วก็ มีเห็นจะวันสุดท้ายอะค่ะ
อ่า
ก่อนที่จะไม่เห็นอีกเลยก็คือ ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยถ้าฝนจะตกท้องฟ้าจะแดง
อืม
แล้วบ้านเพื่อนปุ๊กค่ะต้องอธิบายก่อนว่ามันเป็นบ้านไม้ยกสูง
ครับ
เป็นบ้านแบบโบราณคือหน้าต่างจะเป็นบานใหญ่ๆที่ต้องใช้ไม้ค้ำ
อืม
แล้วปุ๊กเนี่ยจะมองเห็นท้องฟ้าปุ๊กเห็นแล้วว่าท้องฟ้าเป็นสีแดง
ครับ
ปุ๊กก็คุยกับเพื่อนปุ๊กเนี่ยค่ะนอนคุยกัน
อืม
แล้ว ปุ๊กก็เลยว่าเอ้าทำไมเพื่อนปุ๊กเงียบปุ๊กก็เลยหันไปมองว่าแบบเอ้าอ๋อโอเคเพื่อนปุ๊กหลับ
อืม
ปุ๊กก็เลยหันกลับมาทางเดิมก็คือทางหน้าต่าง
ครับ
ตอนนี้ปุ๊กไม่ได้เห็นท้องฟ้าสีแดงค่ะปุ๊กเห็นเป็นเงาคนสีดำ
อา อา ครับ
ยืนอยู่ข้างปุ๊กปุ๊กก็เลยแบบว่าปุ๊กเป็นคนกลัวปุ๊กตกใจมาก
อืม
ปุ๊กไม่เคยเห็นจังๆขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าหลับตาแล้วก็ภาวนาในใจว่าแบบ
ครับ
ใช่เธอใช่ไหมถ้าใช่ขอร้องอย่ามาแบบนี้เรากลัว
อืม ครับ
มาในฝันมาอย่างที่เคยมาอย่างแต่ก่อนก็ได้แต่อย่ามาแบบนี้แบบกลัวจริงๆอะไรเงี้ยคือเราไม่ไหวแล้วเราสั่นทั้งตัวแล้ว
อืมๆๆ ครับ
เราก็พูดในสิ่งที่เราคิดค่ะ เราก็กั้นใจลืมตามาดู ก็เงานั้นก็ไม่เจอแล้ว
อืม
คืนนั้นปุ๊กก็เลยตัดสินใจนอนโดยที่ไม่พูดอะไรกับเพื่อนไม่ปลุกเพื่อน
ครับ
แต่พอเช้ามาเนี่ย ก็ต่างคนต่างตื่นปุ๊กกับเพื่อนก็ต่างคนต่างตื่น
อืม
ปุ๊กจะลุกไปทำธุระส่วนตัวแต่ในขณะที่กำลังจะลุกอะค่ะเพื่อนปุ๊กก็เรียก
ครับ
แล้วก็บอกว่า วันนั้นของเดือนมาหรือเปล่า
อา
มีคราบเลือดหยดตรงที่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ปุ๊กก็เลยว่าบ้าเปล่าถ้าเป็นวันนั้นเนี่ยมันก็ต้องเป็นแบบรอยใหญ่ๆสิทำไมแบบเป็นรอยหยดอะ
อา
ก็เลยสำรวจรอบตัวของเราทั้งสองคนนะคะ
ครับ
ปรากฏว่าบนที่นอนเนี่ยตรงที่ไม่มีอะไรขวาง ไม่มีแขนขาของเราไปขวางเนี่ยมีรอยหยดเต็มเตียงเลย
อืมรอยหยด
มีรอยหยดเลือดเนี้ยค่ะเต็มเตียงเลย
เต็มเตียงหมายถึงว่ารอยหยดนี่มันรอยใหญ่
ก็คือแบบหยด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 ไปเรื่อยๆอะค่ะเหมือนกับเมีย
มันรอย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนกับเอาน้ำไปหยดอะค่ะ
เดี๋ยวคุณ รอยใหญ่ขนาดไหน
ปลายนิ้วก้อยอะค่ะ
อ๋อเออก็ถือว่าใหญ่นะ
ใช่ค่ะมันอยู่แค่ตรงปลายนิ้วก้อยอะเป็นรอยหยด
คำว่า คำว่า คำว่าเต็มเตียงอะครับคือมันเยอะขนาดเต็มเตียงอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็คือตรงช่วงขาค่ะพี่แจ๊
อา
พี่ ช่วงขาลงไปอะค่ะมันจะไม่มีอะไรวางอยู่เพราะเราไม่ได้ห่มผ้านอนอะค่ะ
อา อา
แล้วตรงช่วงขาก็คือแบบ ที่ว่างอะมันจะเป็นหยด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 
อา ครับ
เต็มเลยอะค่ะ
อืม
แล้วพอเรามาสังเกตอะ เพื่อนปุ๊กก็หันไปสังเกตว่า ในบนร่างกายตัวเองอะ ของเพื่อนปุ๊กนิ้วก้อยที่มือนะคะข้างซ้ายมีรอยหยดเลือด
ครับ
ส่วนของปุ๊กเนี่ยเป็นข้อเท้าข้างซ้ายที่มีหยดเลือด
หมายถึงว่าเลือดเนี่ยมันหยดใส่ที่ตัว
ใช่ค่ะ
อา อาอา
พอเราก็เลยว่าก็งงกันไปแป๊บหนึ่งอะไรค่ะว่า
ครับ
คืออะไรแล้วเพื่อนปุ๊กก็เลยว่า
อืม
ปุ๊กกูว่าพี่เขามาหามึงก็เลยแบบ คงนั้นแหละคงใช่แหละเพราะเมื่อคืนเราเจอ
อืม ครับ
ปุ๊กก็เลยเล่าเรื่องนี้ค่ะให้เพื่อนฟังเพื่อนก็แบบ เพื่อนได้ช็อกไปพักหนึ่ง
อืม ฮะ
ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็คือไม่เจอเลย
อ่า
แต่ปุ๊กได้โทรไปเล่าเรื่องนี้ค่ะให้แม่เขาฟังแม่เขาก็
อ่า
บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปทำบุญให้
อืมแล้วตัวเราได้ทำบุญให้เขาไหมอ่ะ
ทำค่ะทุกวันนี้ก็ทำถ้าเป็นช่วงปีใหม่เลยค่ะตั้งแต่เขาเสียไป
อืม อืม
ก็ปุ๊กก็จะมีรูปเขาที่เขาเคยทำงานแล้วก็มีเสื้อกันหนาวที่
ครับ
เป็นตัวเก่งของเขาเลยอะอยู่กับตัว
อืมอืม
แล้วพอทุกปีใหม่ค่ะปุ๊กก็จะเอาออกมาซัก
ครับ
แล้วก็ปุ๊กเนี่ยจะไหว้บ้านปุ๊กจะไหว้รถไหว้อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
อืม
ปุ๊กก็จะทำให้เขาทุกปี
อ่าอ่ะทีนี้เราย้อนกลับไปก่อนเหตุการณ์นี้ก่อน เมื่อกี้ที่คุณปุ๊กเริ่มเล่ามาตั้งแต่ทีแรกเลย
ค่ะ
นะครับว่าโอเค อดีตแฟนของคุณปุ๊กเนี่ยพฤติกรรมเป็นคนชอบถมน้ำลายถูกไหมฮะ
ค่ะใช่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอยู่ๆเขาก็ไปประสบอุบัติเหตุรถล้มแล้วก็โดน10 ล้อทับจนไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณปุ๊กทำไมถึงฟันธงว่าเขาไปถมน้ำลายรถศาลล่ะ
ก็ตรงนั้นนะคะห่างกันแค่ไม่ถึง50 เมตรด้วยซ้ำแล้ว
อ่า
แบบว่าเขาว่าจะเป็นติดนิสัยที่ว่าเขาจะชอบถ่มน้ำลายเกือบจะตลอดเวลาค่ะทุก10 นาทีทุก5 นาทีเขาจะถ่มตลอด
อ่า อ่า
นะดูจากระยะทางแล้วก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม ก็แสดงว่า
เพราะว่าศาลนั้นนะคะคนแถวนั้นน่ะ
อืม
ด้วยความที่ว่าจากพฤติกรรมเขาอ่ะมันก็ทำให้เราเชื่อไม่ได้100%อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ปุ๊กก็เลยถามเพื่อนปุ๊กว่า
อืม
เคยมีใครที่ประสบอุบัติเหตุแบบนี้จากศาลนี้ไหม
อืม
เพื่อนปุ๊กก็เลยบอกว่ามี
อืม
แต่ว่าไม่ได้ถ่มน้ำลายนะแต่เป็นการไปลบหลู่เขาตรงๆก็เลยบอกว่า
อืมโอเคอันนั้นมันก็อีกเคสหนึ่ง
งั้นศาลนี้ก็คงจะศักดิ์สิทธิ์ในแถวนี้ในแถวบ้านเพื่อนปุ๊กอะค่ะ
อันนั้นก็อีกเคสหนึ่งไงแต่
ใช่ค่ะ
ในเมื่อเราไม่มีหลักฐานน่ะในการที่บอกว่า แฟนเราอดีตแฟนเราอะไปถมน้ำลายรถศาลเพียงว่าตอนเนี้ยเราคิดเองไงผมกำลังจะบอกอย่างนี้ที่ย้อนถามนี่คือไม่อยากให้ไปโทษอะไรตรงนั้นมันอาจจะเป็นแค่อุบัติเหตุ เฉยๆจากความประมาทจากอุบัติเหตุเรื่องของรถเรื่องของอะไรอย่างนั้นก็ได้ไง
คือปุ๊กว่าไม่ได้จะไม่เคยโทษศาลเลยนะคะพี่แต่ว่าปุ๊กแค่รู้สึกว่า
อ่า อืมอืม
เป็นเพราะพฤติกรรมแฟนเราเองถ้าเป็นอย่างนั้นก็เป็นเพราะตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยปุ๊กไม่เคยโทษศาลว่าเป็นเพราะศาลที่ทำให้เขาเสีย
อืม อืม อืม
แต่ปุ๊กโทษพฤติกรรมของเขาเองมากกว่าแต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเพราะพฤติกรรมตัวเขาหรือก็เป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของศาลเองมันก็ย้อนอะไรกลับไปไม่ได้แล้วปุ๊กก็เลย
อืม อ่า อืม อืม
ยังจำอยู่ทุกวันนี้ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เคยไป
อ่า
โทษอะไรใครเขา
อ่า ไม่เพราะว่าจากเรื่องเล่าอ่ะคุณปุ๊กปูมาอย่างนี้นะมันเป็นการบอกว่าอ๋อเป็นเพราะว่าแฟนเนี่ยไปถมน้ำลายรถศาลผมก็เลยต้องเฮ้ย
ค่ะ
ใครเป็นคนเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง อ๋อเราคำนวณเองเพราะว่าแฟนมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่แล้ว เออนะครับผมว่านะมันน่าจะเป็นเรื่องของ
ใช่ค่ะ
โทษนะฮะ คนดวงถึงฆาต
ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่า
อื มอืมอืม
ก่อนหน้านี้พ่อของเพื่อนปุ๊กก็ทักว่าก็พอหลังแฟนปุ๊กเสียค่ะ
ครับ อืม
พ่อของเพื่อนปุ๊กก็ทักในวันที่เขาเสียนั่นแหละว่า ไม่ยอมบอกนี่ว่าเป็นแฟนถ้าบอกก็จะได้ต่อหัวให้
อืม อืม
ตอนเขากลับมาจอดรถหน้าบ้านเขาเห็น แฟนปุ๊กยืนอยู่แต่ว่าไม่เห็นหัว
ครับ อืมอืม
ปุ๊กก็เลยแบบ ก็คงเป็นความผิดเราด้วยที่เราไม่พูดออกไปว่าเขาเป็นแฟนเราเราไม่พูดตรงๆเอง
อืม อืม นะฮะอ่ะเรื่องพวกนี้ก็มันอยู่ที่ความเชื่อด้วยนะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาจะถือว่าอ้าวอยู่ๆแกมาว่าฉันไม่มีเงาหัวแกมาว่าฉันหัวขาดบางทีทะเลาะกันก็มีนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นเรากับหนูกับแฟนก็ยังวัยรุ่นอยู่ด้วยแล้วแฟนตอนนั้น21ปุ๊กก็ประมาณ16 17อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เออ อ่า อืมอืม ครับ เออนะฮะอ่ะได้ฮะคุณปุ๊กนั่นคือเรื่องของ3วัน7วันนะ
ค่ะพี่แจ๊คคะมีอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องสั้นๆได้ไหมคะแบบแฟนปุ๊กว่าเขาอยากให้ปุ๊กเล่าเรื่องนี้มาก
โอเค อ่าอ่า อืม
เพราะว่าปุ๊กเล่าให้เขาฟังแล้วเขาบอกว่า ทำให้เขาไม่กล้าแบบไม่ค่อยกล้าไปยุ่งกับพวกดนตรีไทยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
คือตอนนั้นปุ๊กป.3 ตอนนั้น9 ขวบ
อืม
ครูของที่โรงเรียนนะคะครูของประจำชั้นปุ๊กเนี่ยเขาพาพวกปุ๊กในเด็กในห้องอะค่ะไปห้องดนตรีไทยในโรงเรียน
อืม ครับ ครับ
ปุ๊กขออนุญาตอธิบายห้องดนตรีไทยก่อนเนาะเป็น ลักษณะคล้ายๆเป็นบ้านสองชั้นข้างล่างเป็นปูนข้างบนเป็นไม้
อืม ครับ
บันไดอยู่ด้านนอก เดินขึ้นบันไดตรงไปเนี่ยจะเป็นตู้เก็บอุปกรณ์
อืม
เก็บขลุ่ยเก็บสมุดโน้ตเนี่ยค่ะ
ครับ
พอซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นเครื่องดนตรี
อืม
แล้วก็มีเศียรพ่อแก่
ครับ
แล้วด้วยความที่เด็ก9 ขวบค่ะ คือเขานองเล่นกันแบบสนุกอะไรค่ะก็คือยกมือไหว้แล้วแต่บางคนก็ไม่ได้ นับถือไม่ได้สนใจไหว้ก็ครูสั่งให้ไหว้ก็ไหว้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ครับ
พวกเพื่อนปุ๊กเนี่ยก็ได้แบบ เล่นดนตรีกันแต่ว่าไม่ได้เล่นในขณะที่มีครูสอนแต่เล่นเองด้วยความคึกคะนองของตัวเอง
อืม
นึกจะตีอะไรก็ตีนึกจะเล่นอะไรก็เล่นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
จนมาทำให้ห้องดนตรีไทยเนี่ยไม่เหมือนห้องดนตรีไทย
อืม
แล้วสักพักนึงอะค่ะก็มีเสียงเคาะจากใต้พื้นกระดานนะคะ
อืม
เคาะมาสามเคาะแบบตึ้งตึ้งตึ้งอย่างเงี้ยค่ะ3 รอบ
อืม
พวกปุ๊กทั้งห้องอะค่ะเด็กประมาณ10 กว่าคนก็แห่กันลงไปดูว่า
อืม
ใครมาแกล้ง
ครับ
แต่พอแห่กันลงไปค่ะห้องข้างล่างมันเป็นห้องเก็บของ
อืม
เขาล็อกกุญแจ
ครับ
แล้วในห้องปิดไฟมืดเลย
อืม
แล้วตรงระหว่างบันไดอะค่ะ ตรงกำแพงอะมันจะมีเป็นอิฐที่เป็นช่องโหว่ค่ะที่เป็นรูแบบระบายอากาศเนี่ยค่ะ
ครับ
พ่อปุ๊กก็บางคนอะก็ส่องเข้าไปในนั้นปุ๊กเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ส่องเข้าไปดูว่า
อืม
ใครแอบอยู่ในนั้นหรือเปล่าแต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าหน้าต่างทุกบานปิดหมด
ครับ
ลงกลอนหมด แล้วก็ประตูก็ล็อกแม่กุญแจ ภารโรงก็ไม่อยู่แสดงว่ากุญแจไม่อยู่
อืม
ครูที่พาไปค่ะก็เลยดุแล้วก็บอกว่าให้ขึ้นไปขอเขามาเพราะแก่
ครับ
แล้วพอมาเล่าเรื่องนี้ให้ครูที่เป็น ครูที่สอนดนตรีไทยประจำอะค่ะ
อืม
เขาก็เลยบอกว่า คงโดนพ่อแก่เล่นแล้วแหละ เพราะว่าไปเล่นดนตรีไทยแบบเนี้ยไปทำแบบเนี้ยเหมือนเป็นการลบหลู่พ่อแก่
อืมอืม
ก็เลยคงโดนพ่อแก่แกล้งคืน
อืม
ปุ๊กเล่าเรื่องนี้ให้แฟนปุ๊กฟังแฟนปุ๊กเขาบอกว่าเออน่ากลัว
อ่า เออนั่นคือบางทีเนี่ยเราก็ต้องด้วยความเป็นเด็กอะนะผมว่านะอาจจะไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำน่ะมันเป็นการถูกควรไม่ควรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เออโอเคได้ฮะคุณปุ๊กนั่นคือทั้งสองเรื่องนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะโอเคขอบคุณมากคุณปุ๊กที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ขอ ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ อ่ะสวัสดีครับคุณปุ๊ก
สวัสดีค่ะ
ครับผม